สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ปัญหาเมียน้อยเมียหลวง พบเจอกันอย่างมาก และเป็นปัญหาที่ทำให้ผู้หญิงหลายๆคนทุกข์ใจอย่างหนัก ความรักความพึงพอใจไม่เข้าใครออกใคร ขึ้นอยู่กับเวลาสถานการณ์และการควบคุมตัวเองของคนคนนั้น ว่าสามารถควบคุมตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน ในแง่ทางด้านจิตวิทยาเชื่อว่าคนที่เจ้าชู้หรือผู้หญิงที่ยอมเป็นเมียน้อยคนอื่น เหตุเพราะคนคนนั้นขาดอะไรบางอย่าง และเขาต้องการเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป ยกตัวอย่างนะคะ ผู้ชายที่อายุมากทำไมถึงชื่นชอบจะมีเมียเด็ก เหตุผลหนึ่งในนั้นก็คือ เขามีความบกพร่องของอวัยวะเพศ การได้เห็นได้สัมผัสเด็กสาวทำให้ส่วนนั้นตื่นตัวดี การผิดกลิ่นผิดจากสัมผัสเดิมๆก่อให้เกิดการตื่นตัวทั้งกายทั้งใจ และเหมือนศักดิ์ศรีความเป็นชายที่มันลดลง เขาได้กอบกู้ให้มันกลับคืนมา มันเป็นความภาคภูมิใจลึกๆของเขา เป็นต้น ซึ่งเรื่องที่ผู้ชายจะออกนอกลู่นอกทางนี้ คนเป็นเมียส่วนใหญ่จะรับไม่ได้ แต่ยังไงก็ยากจะห้ามไม่ให้เกิดการทะเลถลายได้ ผู้หญิงบางคนที่อ่อนแอจึงถูกกระทำ แต่ผู้หญิงบางคนก็ลุกขึ้นสู้ ดังเรื่องราวของธิดา ธิดาเรียนจบได้ทำงานในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง งานดีเงินดี ความก้าวหน้าดี แต่เมื่อเธอแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับปรีชา ปรีชาก็ให้เธอลาออกมาเป็นแม่บ้าน ดูแลบ้าน ดูแลปรีชาอย่างเดียว แต่การที่เธอตัดสินใจลาออกตามที่สามีให้ทำ เธอไม่แน่ใจว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือผิดกันแน่ เพราะจากที่เธอเคยมีเงินที่หาได้ด้วยตัวเอง จะซื้อจะหาอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัว เธอจะมีความคล่องตัวและสะดวกกว่า งานบ้านที่เธอต้องทำทั้งการปัดกวาดเช็ดถู ซักผ้ารีดผ้าล้างจาน หุงหาอาหาร ดูแลสามีก่อนออกไปทำงาน เธอก็หมดเวลาไปแล้วในวันหนึ่งหนึ่ง โดยที่แทบไม่เห็นอะไร และเธอเองวันๆก็ก้มหน้าก้มตาทำแต่งานเดิมๆซ้ำๆ แทบไม่ต้องอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าเพราะไม่เจอใคร บางวันที่สามีเหนื่อยๆกลับมา และเธอทำอะไรไม่เป็นที่ถูกใจเขา เธอก็ถูกสามีอารมณ์เสียใส่อีก และที่เจ็บใจคือคำพูดที่ว่า เธอไม่เห็นต้องทำอะไรแต่เขาเหนื่อยต้องหาเงินให้เธอใช้ และต้องจ่ายทุกอย่างในบ้านเอง มันปวดใจ คิดๆ เธอก็อยากกลับไปทำงานเหมือนเดิม การอยู่แบบนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าคุณค่าของตัวเองลดลง คนถือเงินมักมีอำนาจกว่าเสมอ ตอนแต่งงานใหม่ๆ เวลามีงานเลี้ยงที่ทำงาน ปรีชาจะพาธิดาไปด้วย ทำให้ธิดาได้รู้จักเพื่อนที่ทำงานของปรีชาอยู่บ้าง วันหนึ่งพี่ที่ทำงานของปรีชาโทรมาหาธิดา บอกว่าให้ธิดาดูแลสามีให้ดีๆ เพราะเห็นสามีเธอออกไปกินข้าวกับน้องผู้หญิงที่ทำงานบ่อยๆ เมื่อปรีชากลับจากทำงาน ธิดาจึงได้เรียบเรียกเคียงเคียงถาม แต่ปรีชาปฏิเสธ เธอก็ไม่ได้คาดคั้นอะไร เพราะไม่อยากให้ปรีชารำคาญใจ เวลาผ่านไปเกือบปีธิดาท้องลูกคนแรกให้กับปรีชา ดูเหมือนปรีชาจะดีใจและตื่นเต้นมาก ปรีชาใส่ใจและดูแลธิดามากขึ้นกว่าก่อนท้อง หน้ามือเป็นหลังมือ ปรีชาอยากมีลูก และเมื่อท้องแก่ใกล้คลอด ธิดามักได้รับข้อความแปลกๆในทำนองแช่งเธอและลูก ธิดาแปลกใจเนื่องจากตัวเองไม่ค่อยได้สุงสิงกับใคร และไม่เคยโกรธแค้นกับใคร ทำไมจึงมีเรื่องแปลกๆ เธอเล่าเรื่องนี้ให้ปรีชาฟังและก็ให้ดูข้อความ ข้อความที่เคยมีมาก็หายไป ด้วยความที่ใจอยู่กับการเตรียมตัวคลอดและกังวลเรื่องการเลี้ยงลูกมากกว่า ทำให้เธอลืมเรื่องดังกล่าวไป จนเมื่อธิดาคลอดลูก ธิดาเลี้ยงลูกเอง เธอจึงทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับลูก และการทำงานบ้านทำให้เธอเหนื่อยจนละเลยสามีไป เมื่อลูกอายุได้ราวขวบครึ่ง มีภาพของปรีชากับผู้หญิงคนหนึ่งและเด็กเล็กๆ ราวเดือนสองเดือนส่งมาให้ธิดา ธิดาตกใจและแปลกใจมาก เอารูปนั้นถามปรีชา ปรีชาเห็นปรีชาตกใจและทำเป็นโกรธว่าใครส่งอะไรมา หยอกกันแรงไป และปรีชาก็ปฏิเสธและอ้างว่า เพื่อนคงแกล้งแหย่เล่น ส่งรูปที่ปรีชาถ่ายกับเมียและลูกเพื่อนมาแกล้ง แต่เรื่องภาพดังกล่าวไม่จบธิดารู้สึกแปลกๆ เลยส่งรูปที่ได้รับไปถามพี่ที่เป็นเพื่อนร่วมงานของปรีชาที่เคยโทรมาเตือนธิดาเมื่อนานมาแล้ว ว่ารู้จักผู้หญิงในรูปนี้ไหม เพราะคิดว่าถ้าเป็นเมียเพื่อนน่าจะรู้จักกัน แต่ผิดจากที่คาดไว้เพราะพี่เขาบอกว่าก็คนนี้ไงที่เคยเตือนว่าให้ระวังพี่ปรีชาให้ดีๆ ไม่รู้หรือว่าเขาซื้อบ้านซื้อรถอยู่ด้วยกันและนั่นก็ลูกผัวเธออีกคน คำพูดตรงๆของเพื่อนสามีมันเหมือนไม้ทุบลงกลางกระหม่อมของธิดา มือเธอสั่น น้ำตาไหลอาบสองแก้ม มึนแทบไม่ได้ยินเสียงเพื่อนสามีที่พูดว่า เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว เธอต้องใจเย็นๆนะ ค่อยๆพูด ค่อยๆจากัน ธิดาเลี้ยงลูกไปร้องไห้ไป คิดไม่ออกว่าต้องทำยังไงต่อ จะเริ่มที่ตรงไหนก่อนดี แต่ใจเธอตอนนั้นมันร้อนดั่งไฟ แค้นสุมอก สามีที่เธอยกทั้งชีวิตให้เขา ยอมลาออกจากงาน และยอมมาอยู่เป็นแจ๋วให้ ทำกับเธอแบบนี้หรือ แล้วลูกเธอล่ะ แทนที่จะได้รับความรักความเอาใจใส่จากพ่อเต็มร้อย กลับต้องถูกคนอื่นมาแบ่งเอาไป เธอคิดว่าอะไรจะเกิดก็เกิด เธอจะไม่ยอมเป็นลูกไก่ในกำมือของสามีอีกแล้ว เมื่อปรีชากลับมา เธอจึงใส่ไม่ยั้ง แต่แทนที่ปรีชาจะสำนึกผิด ปรีชากลับโมโหใส่เธอ หาว่าเธอเรื่องมาก กินอยู่สบายไม่ต้องทำงานอะไร อยู่บ้านเฉยๆเลี้ยงลูกไป เงินมีให้ใช้บ้านมีให้อยู่จะเอาอะไรอีก และเรื่องที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนก็พรั่งพรูออกมาจากปากปรีชา ว่าก่อนที่จะมีอีเมียน้อยที่ชื่อแอมเป็นตัวเป็นตนปรีชาก็มีผู้หญิงคนอื่นมาตลอด ก็เห็นธิดาอยู่มาได้ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไร ธิดาแทบคลั่งปากก็เถียงไปน้ำตาก็ไหลไป ก็กูไม่รู้ถ้ารู้กูไม่อยู่นิ่งๆให้มึงไปกกกันหรอก ปรีชาโมโหหนักขึ้นเมื่อธิดาขึ้นมึงขึ้นกู หันไปขว้างของที่อยู่ใกล้มือเสียงดังโครมครามจนลูกที่นอนหลับอยู่สะดุ้งตื่น แล้วปรีชาก็ผุนผันออกจากบ้านไป ธิดาได้แต่นั่งกอดลูกร้องไห้ธิดาผิดหวังและเสียใจมาก เธอคิดว่าเธอต้องคุยกับตัวต้นเหตุคือสามีให้รู้เรื่องว่าจะเอายังไง แต่เธอไม่ยอมที่จะให้ปรีชามีสองบ้านแน่ๆในเมื่อเธอไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ปรีชายังทำกับเธอได้ลงคอเธอก็จะเอาคืนเช่นกัน ธิดาวางแผนจะเอาลูกไปฝากให้แม่ตัวเองเลี้ยงแล้วตัวเองจะกลับมาจัดการกับมารหัวใจตัวเองให้สาสม ปรีชายังคงกลับมาบ้านทุกวันเหมือนเดิมแต่ที่ต่างออกไปคือทั้งสองคนไม่คุยกัน และวันที่เอาลูกไปฝากแม่ธิดาก็ทิ้งโน้ตไว้ให้ปรีชาว่าจะกลับไปอยู่บ้านแม่สักสี่ห้าวัน หลังจากธิดากลับมา ปรีชาเห็นแต่ธิดาคนเดียวไม่เห็นลูก ปรีชาก็ใส่อารมณ์กับธิดา ปรีชาเป็นคนที่รักลูกมาก ทั้งสองทะเลาะกันเรื่องที่ธิดาเอาลูกไปฝากให้แม่เลี้ยง ธิดายื่นข้อเสนอให้ปรีชาเลือก ระหว่างอีแอมเมียน้อยกับลูกและเธอกับลูกปรีชายิ่งโมโหหนักขึ้นอีกหาว่าธิดาเป็นคนใจแคบ ทางโน้นเขาก็มีลูกจะให้ทิ้งไปได้ยังไง ลูกเขาเหมือนกันเขาก็รักลูกๆเขาทุกคน ธิดาก็บอกว่างั้นก็เลิกกับอีแอมแล้วเอาเด็กมาเธอจะเลี้ยงให้เอง ยิ่งทำให้ปรีชาโมโหขึ้นไปอีก หาว่าธิดาใช้ส่วนไหนคิด คิดได้ยังไงที่จะพรากลูกพรากแม่เขา ลองคิดถึงตัวเองบ้าง ว่าถ้าใครเอาลูกเธอไปเธอจะยอมไหม สรุปว่าทุกทางปรีชาไม่เลือก เขาเลือกที่จะเก็บไว้ทั้งสองคน ธิดายื่นคำขาดว่าถ้าเป็นแบบนั้นเธอเองก็ไม่ยอมเธอยืนยันว่าเธอไม่ผิดอะไรปรีชาเป็นคนทำร้ายเธอและเป็นคนบีบบังคับให้เธอต้องใจดำ ปรีชาจะมาว่าเธอไม่ได้ ตอนนี้ในใจธิดาแทบจะไม่เหลือความรักให้ปรีชาอีก มันมีแต่ความแค้น ใจเธอคิดอย่างเดียวว่า ทั้งสองคนทำให้ชีวิตเธอพังเพราะฉะนั้นสองคนนั้นก็ต้องพังเหมือนเธอ ธิดาขึ้นเฟซเล่าเรื่องเมียน้อยเมียหลวงโดยใช้ชื่อสมมุติ ธิดาส่งเรื่องไปร้องเรียนหน่วยงานของสามีและแอม ธิดาจ้างทนายฟ้องศาลเรียกค่าเสียหายจากเมียน้อย ธิดาตามไปประจานสามีและเมียน้อยถึงที่ทำงาน ธิดาคิดว่าในเมื่อเธอเดินหน้าอย่างนี้แล้ว เธอกับปรีชาคงไม่สามารถที่จะเป็นผัวเมียกันได้อีกแล้ว เธอยินดีจะเป็นม่าย เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เธอไม่จำเป็นต้องอายใคร คนที่ควรจะอายคือเมียน้อยกับสามีเธอ บ้านที่เธออยู่ก็เป็นชื่อเธอ เงินสามีที่ให้เธอแต่ละเดือน เธอไม่ได้ใช้อะไรเธอก็เก็บ และเธอก็เอาเงินนั่นแหละมาฟ้องสามีและเมียน้อย แรกๆธิดาคิดจะทำมากกว่านี้อีก แต่เธอก็ต้องเซฟตัวเองเพื่อให้เธอยังคงอยู่เลี้ยงลูกได้ ปรีชานั้นอยู่ไม่ติดได้แต่อ้อนวอนธิดาว่าให้ถอนเรื่องทุกอย่าง อย่าทำแบบนี้เลย มีแต่เสียกับเสีย ไม่มีใครได้อะไรจากเรื่องที่ธิดาทำ แต่ธิดากลับสะใจที่สามีเธออยู่ไม่ติดดิ้นพลาดพลาด ธิดาคิดแล้วแม้เธอจะไม่ได้อะไร แม้ลูกจะขาดพ่อไป เธอก็ได้ได้เห็นหญิงชั่วชายเลวมันทุกข์ทรมานจากการสูญเสีย เพราะเมื่อหน่วยงานตั้งกรรมการสอบและพบว่าเป็นเรื่องจริงทำให้เสื่อมเสีย ทั้งสองก็ถูกให้ออกจากงาน และต้องมาสู้คดีที่เธอฟ้องศาลอีก และถ้าเธอชนะก็ต้องหาเงินมาชดใช้ให้เธออีก นี่แหละคือสิ่งที่เธอต้องการให้เป็นบทเรียนกับคนที่ทำร้ายเธอ คุณผู้ฟังคงรู้ว่าโดยธรรมชาติของผู้หญิงปกตินะคะ คงไม่มีใครอยากอยู่ในตำแหน่งเมียหลวงหรือเมียน้อย แต่ละคนอยากเป็นเมียเดียวทั้งนั้น แต่การที่คนสองคนต้องใช้เวลาในแต่ละวันอยู่ด้วยกันเป็นส่วนใหญ่ ทำให้กลายเป็นเรื่องที่ชินชา หรือบางคู่ก็กลายเป็นเรื่องที่ทำให้หมางใจกันเพราะเรื่องบางเรื่องคิดเห็นไม่ตรงกัน ปฏิบัติไม่เหมือนกัน เหมือนการกินข้าวกับแกงส้มทุกมื้อ ต่อให้ชอบแกงส้มยังไง มันก็มีวันเบื่อ และการใช้เวลาอยู่ด้วยกันทำให้เห็นข้อบกพร่องของกันและกัน บางคนก็มองผ่าน แต่บางคนเก็บทุกเม็ด และเรื่องอื่นๆอีกจิปาถะ ดังนั้นจึงยากมากหากคนสองคนไม่เปิดใจให้กัน รับฟัง รับความเป็นอีกคนให้ได้ มันบอกมันแนะมันปรับจะได้เติมรักให้กันไปเรื่อยๆ ไม่เบื่อ การเปิดให้อีกคนมีพื้นที่ของตัวเองบ้าง ไม่จำเป็นว่าเป็นผัวเมียกันแล้วจะต้องตัวติดกันตลอด หรือต้องรู้ทุกเรื่องของกันและกัน ปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาหรือเรื่องของเราบ้าง แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว อีกฝ่ายยังนอกใจคุณไปมีคนใหม่อีก คุณก็ไม่ควรรั้งเขาไว้ ปล่อยเขาไปเถอะ คิดเสียว่าทำบุญด้วยกันมาเท่านั้น อย่าไปอาฆาตพยาบาทจองเวรต่อกันเลย บางทีการที่คุณปล่อยเขาไป อาจเป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้เจอคนใหม่ที่รักและดีกับคุณมากกว่าเดิมก็ได้ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน อย่าไปจมอยู่กับความทุกข์และจิตใจที่มีแต่ความเครียดแค้นเลยค่ะ หาความสุขให้ตัวเองเถอะ Srrha ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนมีครอบครัวที่ดี มีลูกที่น่ารัก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ